ก็วันนี้นะครับ ผมได้ผักกูดนะ ได้ผักกูดมาปลูก ก็เป็นของเพื่อนบ้าน ไปแงะมาใช้พลั่วไปแงะมานะนี่ นี่นะ นี่คือผักกูดนะครับผม ซึ่งก็มันอยู่บนพื้นที่ชุ่มๆชื้นๆได้ นี่ผมก็จะมาปลูกตรงท้ายบ่อเล็กๆตรงนี้ที่น้ำมันชุ่มแฉะ ก็นี่ลงไปแล้ว1ต้นนะ แล้วเดี๋ยวจะลงอีกสัก เอามา5กอ ตรงนี้สัก3 2 3 2 2ต้น 2-3 ต้น แล้วก็ตรงนู้นด้วยนะครับ เดี๋ยวดู จริงๆมันแยกได้นะ แยกได้ ก็เพราะเพื่อนบ้านเป็นภรรยาฝรั่ง เขาเป็นภรรยาฝรั่งเขาก็ซื้อมาหลายต้น เดี๋ยวผมเอาออกมาก่อน ดูด้วยกัน นี่ นี่นะ นี่ นี่ ช่องริโชคนะครับ พามาทำสวนนะ อร่อยมากเลยผักกูดเนี่ย ปลายมันเนี่ย จะเขาเรียกว่าเอาไปทอดไข่ ทอดไข่กินได้ นี่นี่นี่ แล้วก็อันนี้เล็กๆน้อยๆ นี่มาเดี๋ยวลองวางไว้แถวๆนี้ นี่ อันนี้มันมีดินติดมาด้วยอยู่แล้ว จริงๆวางลงไปเลยได้นะ เดี๋ยวผมจะวางตรงจุดนู้นแล้วกัน อันนี้ ดูนะครับ นี่วางตรงนี้เลยนี่ เห็นไหม มันมีดินอยู่แล้ว โอเค มันชอบที่ชุ่มแฉะนะ ชื้นแฉะ หรือที่ชื้นๆ นี่หยิบดินโปะเข้าไป นี่แต่งสวนข้างคลอง เดี๋ยวหวังว่าต่อไปมันจะขึ้นพึบพับนะ อันนี้ ให้อยู่สัก ตรงนี้แล้วกันตรงนี้ ยังชุ่มๆแฉะๆอยู่ ลงไป วึบ ให้อยู่ใกล้ๆใบเตยเนี่ยแหละ ก็ลองดูนะเดี๋ยวไว้ผมจะมาอัปเดตให้ดูว่า มันอยู่ตรงนี้มันจะรอดไม่รอด นี่ประมาณนี้ ต้นหนึ่ง ต้นนี้เดี๋ยวไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ ให้มันคุมดินไปใน ยึดดินไปในตัว นี่นะนี่ ไว้ตรงนี้ ก็ ภรรยาฝรั่งหรือเมียฝรั่งเขาก็ ซื้อมาเยอะนะ แล้วเขามีเป็นสวนเลยข้างล่างสวนมีเป็น หลายงานเขาก็บอกว่าตายหมดตรงนั้น มันจะเหลือ ข้างบน อ่ะครบหมดแล้ว นะก็พามาดูต้นผักกูดนะครับ ไม่ใช่มะกรูดนะ คนเมืองไม่รู้จักแน่นอนเนี่ยต้นเนี้ย นะ อร่อยอร่อยมากเลย ถ้า ตอนแรกมันก็ผมตอนแรกไม่รู้จักผมนึกว่าต้นใบเฟิร์น <laughs> ไม่ใช่นะและนี่เมื่อวานเอา ใบเตย มาปลูก นะครับ เดี๋ยววางไว้นี่กัน มีดิน ทิ้งไว้ เดี๋ยวพาไปดูต้นไม้ที่ผมปลูกเมื่อวานนี้ แล้วก็วันนี้ก็ปลูกอีก ก็คือต้นผักหวานป่านี้ ที่เคย แกะกล่องให้ดู จะมีทั้งหมด2ต้นมีต้นลำไยเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็วันนี้ก็ลงต้น ว่านหางจระเข้ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง ในสวน อันนี้ต้นเงาะนะ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่หลายปีแล้ว แล้วปีนี้เอ้ามีใบขึ้นมา งงกับมันเหมือนกันบางครั้งผมก็ไม่เข้าใจนะว่ามันไม่ชอบดินไม่ชอบความชื้นหรือไม่ชอบอะไร นี่ ว่านหางจระเข้แล้วก็นู่น ผักหวานป่าเพื่อนบอกว่า ผักหวานป่าอร่อยกว่าผักหวานเมือง นะ แต่ไปคุยกับบางคนเขาบอกผักหวานเมืองอร่อยกว่าผักหวานป่า งงอยู่เหมือนกัน ก็มีต้นพี่เลี้ยงคือมีทั้งหมด3ลำต้นเนี่ย ต้นพี่เลี้ยง คือต้นลำไยแล้วก็ มีต้นผักหวานป่าผมก็ปลูกมันด้วยกันไปเลยนะครับค่อยว่ากันอีกทีเมื่อโต ไป เดี๋ยวพา ไปดู จุดปลูก พาเที่ยวนะเที่ยวสวนริโชคนะ พาไปดู จุดที่ ปลูกว่านหางจระเข้อีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่ง นี่ก็ ชอบจังเพิ่งมีน้ำมาในบ่อ ไม่นานนี้นะครับผม เขามาทำร่องน้ำรางน้ำนะ ไป ก็ผมเป็นคนเมืองนะครับอย่างที่บอกมาก่อนหน้าหลายๆตอนคนเมืองนครปฐมไม่เคย มีสวนมีที่อะไรเพิ่งมามีตอนอายุเยอะๆเนี่ย นี่ตรงนี้ก็ นี่ต้นวาสนา นี่ เศรษฐีวิลสันต้นนี้ ใบ ยางมีพิษห้ามโดนผิวหนัง อันนี้ต้นโกศล แล้ววันนี้ก็เอาต้นว่านหางจระเข้มาปลูกตรงนี้อีก3กอ1 2 3ก็เดี๋ยวจะปลูกอะไรมีอะไรเดี๋ยวจะมาถ่ายทำให้ดูนะครับผม วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์ และฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม